เฮ้ยคลังสินค้าเปิดพวกเราคลังสินค้าเปิดแล้ว เขาไปได้เราก็ต้องไปได้ครับเฮ้ยมากไป ไม่มีอะไรสบายไม่ต้องวินด้วย โอ้ฝากเชือกมาเห็นไหมเนี่ย กี่ต้องวินขนขึ้นมาทุกคน โอ้ ชันขนาดนี้ นี่แหละตอนนี้ช็อตแรกผ่านเดี๋ยวช็อตที่สองอีก นี่แหละแขวนละ แขวนอก
เกียร์ถังแตกไปแล้ว
ใครไปเปิดประตูให้ ใครเปิดให้แล้วของรักหล่นด้วย
ตายเลย
เออ
เดี๋ยวผัก
นี่ เฮ้ยคลังสินค้าเปิดพวกเราคลังสินค้าเปิดแล้ว
เอาเลย
คลังสินค้าเปิดเว้ย
เดี๋ยว
เอาเลย
ไม่มีใครรู้คลังสินค้าเปิดแล้วนี่ เฮ้ยคลังไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยเนี่ยไม่มีใครเห็น
เบิด
ไอ้เจ๊เอ๋ เจอสิ่งที่เดียวมันเทคผ่านได้ไงวะ
ใส่ถัง
ได้
เปิดโหมดปุ๊บชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยน
เปิดโหมดชีวิตเปลี่ยน
ขนาดรถพี่แจ็คยังเงี้ยเกือบม้วนเลยเหรอ
ครับ
แล้วรถคันนี้
ขาลงอ่ะ
แล้วรถคันนี้ดูแล้วสภาพ
โอ้สบายสบาย
สบายเหรอ ฮะ ไม่ยาก
ไม่ยาก
อัดไอแอลกอฮอล์เข้าไปนี่
มีอะไรยากสำหรับพี่เอ๋นะ
ไม่มีอะไรยากฮะ แต่คันมานี่สงสัยสนุกนี่
ครับ
โอ้โห ตื่นเท่าไหร่นะแค่ไหนนะ
ประมาณนี้เอง
โอ้ตื่นมาอันนั้นพี่นั่งใช่ไหมพี่นั่งยังไม่ถึง
ยืน
เอายืน
หลุมลุงเล็กอ่ะหลุมลุงเล็กอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมีคนตัวช่วยอยู่นี่ถ้าใครไม่ขึ้นน่ะปืนที่หน้าอกยิงเลย
เกาะได้ก็ไปได้แล้ว
ไม่ผมหามันมีต้นไม้อยู่
มีต้นไม้ใหญ่หิ้วรถได้
ต้องการตัดทางไม่ต้องหาต้นไม้ช่วย
ไม่เอารถด้วยกันน่ะดีกว่า ง่ายกว่า
เฮ้ยถ้าน้องก็บอกมีต้นไม้ลองต้นไม้อันนี้อาจจะไหลถ้าอย่างเงี้ยอาจจะไหลอาจจะเบรกไม่อยู่
แค่หิ้วหัวขึ้น ถ้าต้นไม้ต้องปีนต้นไม้นะ
มีต้นไผ่อยู่
อ๋อไผ่เหรอไม่ใช่ต้นไม้ใช่ไหม
ไผ่ใหญ่ คอใหญ่
มันต้องขึ้นสูง
ทางนั้นก็ท้ายรถ
มันท้ายรถ คือขั้นแรกไปก็จอดทิ้งไว้เมตร
เดี๋ยวข้างหน้านี่คือ
หิ้วหัวขึ้น
ก็คือช้อน
คือยังไม่ช้อนคือทางเปิดใหม่ที่ช้อนแน่นอน
ช้อน
ครับผม
ไม่ถึงกับทัพพี เฮ้ยแค่ช้อนไม่เป็นไร
ก่อยแดงเทอร์โบขาดทิ้งแล้ว
โอ้โหนี่แค่ช้อนนี่เทอร์โบขาดเลยเหรอ
ยอนะต้นยอแล้วอ่ะ
มันจะสูงกว่านั้นหน่อย
บังเดี๋ยว
นี่
จะดึงมันจะแผลมันจะฉีก
มันยังไม่ทันยังไม่
เอาไอ้นี่ไหมเขาว่าสเปรย์กันได้อะ
ผมก็ลืมมาน้ำตก
นี่ไงเอานี่อีกตัวไม่ออกเหรออีกตัวเนี่ย เนี่ยอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะตัวพ่อเนี่ย กำลังวางไข่เลยนะ แต่ว่าให้เอา
เลือดชั่วออกกันเลย
ใช่เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นนี่
โอ้
ฉีด
ออกเว้ยได้ผล
ให้มันปล่อยไง
อ๋อหมอบอกดีแต่ไอ้นุ่นบอกว่าดีตรงไหนเอาเลือดเชื้อออกซะบ้างอ่ะ
ตายแล้วนะ
อ๋อ
ได้ผลได้ผล
แต่หมอเขาบอกดี
นั่นแหละโยนเข้าปากเลยอร่อยเป็นโปรตีน
มันเอาปิงไป ตวงเท่าไหร่อ่ะตวงเป็น
อ๋อที่ดูดไอ้พิษดูดอะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ
เองดีเขาบอกว่า ไปแต่พัก เฮ้ยแต่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวอุปสรรค ไปเรื่อยๆแต่ว่าติดปัญหาตรงนี้ต้องอ้อมหนีไปนู่น ไม่เตะ เนี่ยติดต้นไม้ทุกคน ต้องไปนู่น น้ำแต่ละจุดทุกคน มันไม่ธรรมดาจริงๆ จอดลงมา ต้องหนีต้นไม้ครับ นี่ต้องอย่างนี้ เขาจะตีวงบัง นี่ ทุกคนรถก็ทยอยกัน ลงกันมาเรื่อยๆครับนั่นเต๋แขวนแล้วรถปีกหน้ามันยาวครับไปดูเต๋จะแก้ปัญหายังไงครับ รถเขาหน้าปักพันปักไปแบบเรื่อยๆสบายๆแต่ดูคันนี้ครับ นี่คือรถปีกครับ นี่ขนาดยาง37นะครับ ไม่ได้ใส่ชุดยก ยังเป็นสภาพนี้เลยครับแล้วจะเอาเชือกออกยังไงวะเนี่ย ยังดูไม่ออกเลย งาน เชือกออกไม่ได้วะ ต้องขุดวะไม่ได้มิดหายหมดเลย เอา ฟรีฟรีฟรี ฟรี ดูทีทุกคนเชือกจมมิดเว้นครับ ตรงนี้ทุกคนเชือกมันตรงนี้ แล้วมันก็ต้องล็อกตรงนู้น แล้วก็ล้อก็เตะต้องเลี้ยวขวาหน่อยนะหักขวาหน่อย ขับมันต้องลงมาลุยเองอย่างเงี้ย มาแก้ปัญหาเชือกเหน็บ ดูดิ ขวา ขวาขวาเยอะๆเก็บเชือกไปดิ ไม่มีใครอยู่ เก็บเชือกไปไม่มีใครอยู่ซ้ายซ้าย นี่ครับ น้องเล็กครับน้องเล็ก แต่คันเบลอเลย ว้าบโอ้โหยังไม่ขาดด้วยเฮ้ย
เฮ้ยแน่นอนจริง
เฮ้ย ตะกี้เสียงกระแทกนี่ใช่ไหมไม่ใช่เสียงไอ้นั่นใช่ไหม เสียง
เสียงกระแทกมาฝั่งนู้น
ใครไปเปิดโหมดอะไรเข้าไป
ไม่รู้หมดเจอหมดอะไรไปก็ไม่รู้
สิง
บูทมาเลยปั๊บเลย
โหมดสิงอะดิ
หมดสิงด้วย
สามนักรบนำหน้ามาก่อนครับ เพื่อนอยู่ข้างหลังอีก3คันครับมาด้วยกัน6ทิ้งไกลเลยครับเชือกกับต้นไม้นะครับไม่ใช่เล็งเชือกครับปลดเชือกที่เหน็บออกครับ ปลดเกียร์ฟรีวินแล้วก็เอาเชือกไปผูกต้นไม้แล้วก็ถอยหลังรถอย่างเงี้ยครับ จะได้ไม่ต้องกินแรงคน นี่ครับ จะได้ไม่เหนื่อย โอ้นะเชือกยาวขนาดไหนครับ โน่นครับ เห็นคนไกลๆโน่นไหมครับ นี่ระยะยังไม่หมดนะครับ50 เมตรใส่ใช่ไหมทำไมเชือก15 เมตร50 เมตรเนี่ยวินไฟฟ้าใส่ไปได้ยังไงใช่ไหม
ครับ
จะทั้งสงสัยใช่ไหม
เริ่มสงสัย
ไอ้คนบ้ามันใส่ได้ เนี่ย ช่วงนี้จราจรครับข้างครับทุกคน โอ้โห ผมถ่ายได้ไปประมาณ 3-4 คันเท่านั้นเองครับเพราะว่า เดินตามไปถ่ายทุกคันไม่ได้ครับ แล้วดูครับดูเส้นทางที่ สวยงามครับ เป็นสวนนะครับเป็นสวนทุเรียน โอ้โห ยางเละ กระจายเลย ทางนี้ไปได้เปล่า ไม่มาโหง่ายไปอีก ไม่มานี่เจ้าถิ่นบอกอย่ามาทางนี้ทางยาก ทางนี้ทางง่าย ง่ายแต่โดนวินเตะไม่รอดอย่างเงี้ยอันนี้ไฮไลท์เหรอ
ไล่เลยเนี่ย
เหรอ โอ้ขนาด ยางไอ้38แขวนอ่ะปั่นน้ำท่วมหลังคาเลยอ่ะ เพื่อนเราก็โดนวินแล้ว โอ้เอาเราไปดูที่ว่า
เดี๋ยวหาผ้าใบก่อน
เตรียมเชือกวินแล้ว ใครวะเนี่ย อ๋อลุงเล็กลุงเล็กโดนแล้ว นี่ กองเชือกอยู่ โอ้ดินนิ่มนะลุงเล็กสบายดีไหมครับ ลุงไปทำอะไรเนี่ยไหนว่าข้างในมีเซเว่น <laughs> สบายดีครับ ยาง38เจอนี่ ยาง38เจอนี่วินครับเจอจรวดกับลุงเล็กเข้าไป แกมี2ตัวนะครับคันนี้หายห่วง เจ๊แกปั่นน้ำขึ้นหลังคาเลยโอ้ย้ายเอาย้ายหลักวินนี่คนนี้แน่นอนเลย หาต้นไม้หลักวินให้ด้วย มุดป่าเลยเหรอ สั่งวินแล้วลุงเล็กวินครับลุงเล็กวิน วินแล้วครับลุงเล็ก มาแล้ว
ไหนต่อเนี่ย
นี่มันบอกให้ไปทางนี้
อ๋อไปตรงนู้นเถอะ
ลุงเล็กไปอีกไปอีก
เดี๋ยวเราปั่นล้อ
นี่เอาหลานมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ดูความนิ่งดูความนิ่งดูซะก่อนดูซะก่อน พอพอพอ โอ้ยรถแกนี่พร้อมจริงๆครับ เอาไปนู่นเหรอไม่ใช่มั้ง
ได้มีทาง
เอา รถแกจะไปทางยากเหรอโอ้ยเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่ทางนะน่ะ แต่จะตามลุงเล็กไม่ได้นะแม่งทั้งลายทั้งคันแหละ
ไปตรงนู้น ไปทางน้ำ
เราเลี้ยวออกนี่ได้ฮะ
นี้ได้แล้วก็หัวลงที่หน่อย
ลุงเล็กแกมุดป่าไผ่ไปอะ
รถเขามีเกาะได้
รถมีเกาะได้รถแกไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว
หารถผมคนเดียว
อ๋อนี่จะเอารถอาบน้ำเหรอ เอาเลือกเอาจะลายพลางหรือจะลงน้ำมันในน้ำเลือกเอา
ถ้าลงน้ำก็วินเลย ลากวินเลย
ก็ตั้งแต่ถ้าไปโน่นนะได้แต่ต้องบางลงเดินไปตรงโน้นเดี๋ยวตรงนั้นเอียงเยอะป่ะ
ก็ต้องไปทางนั้นแหละแล้วก็ตะแคงน้ำมันลึก ต้อง ขึ้นให้เร็วไง
เฮ้ยตื้นขึ้นตื้นขึ้น ตื้นขึ้น โอ้เฮ้ยสบายไม่เป็นไรวิ่งตรงยังได้เลยแต่กดวินอย่างเดียวอะ <laughs> รถปีปะกูยอมว่ะถ้าทางไปพี่กูยอมว่ะ นี่อะไผ่งามๆบอดี้หรือจะตายแบบจมน้ำตายเลือกเอา
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนไปคิด
<laughs> เอาพี่แดงว่าไง เลือกทางไหนถ้าดูคันนี้ก่อน ได้หมดใช่ไหมเราบอยันอยู่แล้วนะ <laughs> นี่เจ้าของฟาร์มกลัวที่ไหนอันนี้ฟาร์มหมูอันนู้นฟาร์มไก่เจอกัน คิดหนักไปดูวางแผนใหญ่เลยนี่ไม่ได้แข่งนะเนี่ยวางแผนใช่ไหมไปที่กับรถฝากเชือกดีกว่า
ผมไม่รู้
ฝากเขาจะวินอ่ะฝากเชือกเลย
ต่อฝาเสือดิ
ก็รอฝากเชือกแล้วบอกแกด้วยว่าฝากเชือกก่อนแล้วจอดตรงนี้ เนทำท่า
ขอไผ่เลย
เอ้ยเนทำท่า
ข้างบน
เนทำท่าจะไม่รอดเว้ย ต้นครับ เมื่อกี้ลุงเล็กวินตรงเนี้ย พี่แจ๊คก็เลยดึงเชือกเลยครับ เพราะว่าให้เนลงไปดม ลงที่เลนไม่ไหว เดินวินสบายๆยังไงก็ติดครับ เห็นไหมติด โอ้ฝากเชือกมาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยยาง38 4 40ด้วยเนี่ย ติดแล้ว
40
น่ะดูดิบังเข้าไปเหยียบเละเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คหยุดก่อนวินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวินมาเดี๋ยวเขาเดินรถ นี่แล้วฝากเชือกมาอย่างนี้ ปัดเจ็ดปัดเจ็ด อย่างเออเลย เก็บเชือกนี่เรามีเนข้อง เนบอีกแล้ว
ดึงเลยดึงเลยเขาดึงเลย หนีบหนีบไม่ดึงก็ออก
ไปเลยไปเลยไปเลย นี่เหน็บเชือกเหน็บ เดี๋ยว
แจ๊ดหยุดก่อนแป๊บนึง
โอ้ยเขาไข่เว้ย
มันต้องวอบอกก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวจะได้ยิน
วอไม่มีคนละช่อง นี่ ฝากเชือกครับฝากคันหน้าไปก่อนครับ ส่วนคันอยู่ตรงกล้องนี่ วีเกียร์วินไว้
โอเคไหม
แล้วก็ล็อกวินคันที่กล้องวินต่อเลย จะได้ระบบลมเขาปั๊มลมเสียครับ อย่างเงี้ยไวครับ
คนเข้าใจมึงไว ไม่ต้องรออะไร
นี่เนบอกโอ้โหหนีทำไม
หนีทำไมอ่ะ
เนี่ยเขาบอกหนีทำไม
มาตั้งไกลหนีทำไม
อ๋อติดอีกคันหนึ่ง
นายเอ๋มา
เรากระแทกมาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับติด
แขวน
ต้องมาชิมโอวัลติน
ไม่ใช่ปัญหา
ยาง 40ยังแขวนอ่ะเนี่ยบ่อเนี่ย
ไม่ใช่ปัญหา
มีแต่ไม่มีปัญหาฮะ
มีแต่กองเชียร์ปัญหาไม่มีเลยเจ้าของรถอ่ะ
อันนี้กองเชียร์แล้วกองแช่ง แช่งให้ติด
ประเสริฐประเสริฐอะใช่ป่ะของประเสริฐป่ะต่อมาเนี่ย
บิ๊กแอดเลย
มาเสิร์ชอยู่หน้าผม
ใครอะเขาใคร
บิ๊กแอดบิ๊กแอด
อ๋อ
ป่าก็ยิ้มอย่างเดียวแกรู้มันขนม
ป๋าบอกลูกปากป๋าลูก
ขนม
ได้เปลี่ยนยางมาด้วยโอ้โห
ปาก
รูปปากแผลบแผลบเลย ข้างหลังบอกว่า ตะกี้อยู่ข้างหน้าข้างหลังบอกว่า ข้างหลังก็ไม่รอดแล้ว เลยต้องมาดูว่าเพื่อนกำลังโดนอะไรเข้าไปอีก อ่ะเราเดินมาดู นี่เองคันนี้ โดนวินอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ ทำไมเพลาหลังไม่หมุนเลยอ่ะ เพลาหลังเป็นไร แขวนเหรอ นี่ขยับทีละหน่อยละหน่อย ขึ้นไหมเนี่ย ยางกลมบล็อกเลย เชือกเหน็บ ไม่
พี่เข้าไปให้เลย